สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน ส.นะคะ วันนี้นะคะนิดพามาชมสวนหลังบ้านนะคะ สวนน้อยๆนะคะ มาชมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มา มานะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ ค่ะ ก็มีหลายอย่างนะคะ อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ กิจวัตรประจำวันของนิดนะคะ หลังจากที่ทำกับข้าวให้ยายไปวัดเสร็จแล้วนะคะ ก็รดน้ำนะคะ ก็เพิ่งได้รดนี่แหละค่ะ เพราะว่าฝนเริ่มไม่ตกแล้วนะคะ นี่ก็จะรดไม่เยอะเท่าไหร่ ผักนะคะ ผักแพวนะคะ บ้านนี้ ผักแพวนะคะ ผักนี้ก็จะกลับกล้องให้ชมนะคะ สวนน้อยๆหลังบ้านนะคะ มีเกือบทุกอย่างนะคะ อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน แต่บ้านนี้เรียกใบขิงนะคะ นี่ขิง นี่สะระแหน่นะคะ อันนี้ คนไทยเรียกอะไรไม่ทราบนะคะ นี่เรียกผักอะไรนะเนี่ย แล้วก็มีหอมนะคะ มีใบแมงลัก ค่ะ กิจวัตรประจำวันนี้แต่ละวันนะคะ ค่ะ บางวันก็ถ้ารีบไปทำงานก็ไม่ได้รด กลับมาตอนเย็นค่อยรดค่ะ เห็นไหมคะ สวนน้อยๆหลังบ้านนะคะ ต้นกระถินด้วยนะคะ เป็นผักได้ด้วย แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ เพราะว่าแม่นี่ก็ไม่ชอบของตลาดนะคะ เราจะปลูกกินเอง แต่ว่าผักนี้เราก็ต้องลวกก่อนนะคะ ไม่ได้กินสดนะคะ เนี่ยผักบุ้งนะคะ แล้วก็กระถินนะคะ ริมรั้ว มีมะเขือด้วยนะคะ แล้วก็พริกฝั่งนี้ แล้วก็มะละกอนะคะ มะเขือมันจะมีสองแบบนะคะ ค่ะ อันนี้มะเขือแบบไม่หยาบ แล้วก็อันนั้นแบบมะเขือหยาบนะคะ จะใช้ปรุงอาหารนะคะ ใช้ปรุงอาหารนะคะ แต่ว่านี่ก็รอนะคะ มะละกอไม่ได้ให้สุกนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ไว้ตำส้มตำนะคะ ค่ะ วันนี้นี่พามาชมบรรยากาศหลังบ้านนะคะ แล้วก็จะพาไปเก็บผักหวานด้วยนะคะ ค่ะ ไม่รู้จะเก็บได้ไหม ผักหวานมันสูงนะคะ ต้องใช้บันไดค่ะ ชมบรรยากาศหลังบ้านค่ะ อันนี้ก็เป็นผักได้ด้วยนะคะเนี่ย ค่ะ ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นหลังบ้านนี่ก็เตรียมบันไดนะคะ จะเก็บผักหวานนะคะ มามานะคะ FC มาเก็บผักหวานด้วยกันนะคะ ทางนั้นก็จะเป็นถั่วนะคะ ยายปลูกไว้นะคะ เป็นถั่วเดี๋ยวนี้จะพาไปชมนะคะถั่วอาจจะแก่ไปหน่อยนะคะ ว่านี่ไม่เห็นนี่ค่ะเนี่ย จำไปทำงานเนาะ กลับมาก็ค่ำ ทางนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะมะเขือพวงแต่ว่าพันธุ์นี้จะเป็นขมนะคะ เป็นขมๆนะคะ ค่ะ เนี่ยฝั่งรั้วนะคะทางนี้นะคะ อันนี้บ้านติดกันกับนี้นะก็จะเป็นบ้านของคุณน้านะคะลูกพี่ลูกน้องกัน ที่มีรถเกี่ยวนะคะ ที่ไปเกี่ยวข้าวช่วยนิดให้นิดนะคะ ค่ะ วันนี้น้าก็จะไปเกี่ยวอีกนะคะ ค่ะมาดูบรรยากาศดูถั่วเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าแก่หมดแล้ว โอ้ฝั่งโน้นก็มีค่ะ เรามา เก็บผักหวานดีกว่านะคะ แต่อาจจะ ก็จะ เก็บผักหวาน แต่ว่าข้างบนโน้นนะคะ มันจะ ถ้ามีบันไดแต่ว่ามันจะขึ้นยากเลย มาเก็บผักหวานด้วยกันนะคะ FC ต้นมันสูงแล้วเก็บยากนะ ยายก็กลัวแต่มันตาย ใส่ฝุ่นเยอะๆ เก็บใส่ตรงนี้กันนะคะ โอ้ยาวหมดแล้ว เสียดายมากเลย มันแก่ไปแล้ว ดึงเอาเนาะ มันแก่ไวจังเลย นี่ค่ะ ยอดผักหวาน ขาก็สูงอยู่นะคะ นี่ก็ลงมาเดี๋ยวขึ้นอีกรอบนะคะ ขึ้นอีกรอบก็จะได้เสร็จแล้วนะคะ ข้างบนนะคะ เรามาขึ้นอีกรอบกันนะคะ ค่ะ จะขึ้นอีกรอบนะคะ แต่จะขยับบันได อะไรอีก โอ้โห เดี๋ยวนะ เสียว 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 อ้อ จะร่วงไหมคะ อุ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ เอาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องทำแบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ต้องทำแบบนี้ อึ๊บ ไม่งั้นก็จะไม่ได้ ร่วง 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 ร่วงหมดแล้วนะคะ แป๊บหนึ่ง มาแล้ว เออ โอ้โห ใหญ่มากเลย ได้แล้วนะคะ อ้าว หักหมดแล้ว เรียบร้อยนะคะ <laughs> ตาเพื่อจะได้นะคะ FC ดูก่อน <laughs> เดี๋ยวไปซ่อมเอา เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เก็บผักหวานวันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะคะ หนึ่งแกงนะคะ ผักหวานออกใหม่นะคะ นี่ก็ไม่ได้สังเกตนะคะ จนจะแก่หมดแล้วนะคะ แต่ว่าก็พอทานได้นะคะ พอทานได้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ